บ
ทำได้นะ เราอาจจะดีขึ้นเรื่อยๆ ถึงไม่ดีเราก็จะสู้ต่อไป ดีไม่ดีเราจะสู้ไปด้วยกัน
ได้แล้วรักพ่อแค่ไหนบอกพ่อสิ
รักพ่อมากๆเลยนะ
ป้าวันอยากจะ อวยพรยังไงเขา
หนูเก่งมากเลย เป็นเด็กดี เทวดาเลยดูแลมาเจอคุณปัญญาเลยช่วยเหลือเรา
นะ
ชีวิตก็จะดีขึ้น
นะ
ใช่ไหม พอก็จะเจอแต่สิ่งที่ดีๆ
พรสำคัญเลยนะพรจากผู้ใหญ่ที่เรารักนี่แหละนะ นี่คือสิ่งต่างที่เด็กคนนี้ได้ดูแลผู้ใหญ่ อาจจะมีชีวิตที่ไม่สมบูรณ์อาจจะขาดสิ่งที่สำคัญในชีวิต นะ ไม่ว่าเป็นแม่หรือว่าย่าที่มาแทนแม่แล้วก็ยังสูญเสียไป แต่เราก็อยู่ของเราต่อไปได้สามารถทำความดีดูแลผู้มีพระคุณต่อไปได้